สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันตามสัญญานะครับ สัญญาใจของตัวเองนะครับ ว่าจะทำคลิป สองคูณสอง ต่อ ก็จะเป็นในรูปแบบของ Ortega นะครับ Ortega ก็จริงๆเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับไปดูคลิปคลิปก่อนนะครับ คลิปที่เป็น beginner ของ สองคูณสอง ที่ผมได้ ได้สอนไปนะครับ เนื่องจากมันจะมีบางอย่างอ่ะ ผมจะเปลี่ยนละ เปลี่ยนไปแบบ ไม่แบบมาขึ้นซ้ายลงซ้ายไม่มีแน่นอนในครั้งนี้ ถ้าไม่เจอสูตรปลา สูตรปลา ผมไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าซันเคสอ่ะ ใช่ป่าวะห่วยเออซันเคสหรอมั้งโอเคนะครับ ก็ ก็ง่วงแล้วครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่า Ortega เนี่ยแตกต่างจาก beginner ของทุกคนเนี่ยของเราเนี่ยของที่ผมเคยสอนไปเนี่ยอย่างไง ลูกนี้เป็นรูบิกสองคูณสองครับ ไม่บอกยี่ห้อ ทุกลูกจะไม่มียี่ห้อแปะนะครับ ก็ เออใน beginner เนี่ย เราจะต้องทำอย่างนี้ถูกไหมครับ แล้วก็มาทำอย่างนี้แล้วก็ พี แอล ถูกไหมครับ แต่ในใน Ortega เนี่ย เราก็แค่แบบอันไหนเป็นเนี่ยเก็บเลย ผมเก็บละ ประมาณหนึ่งวิอะเมื่อกี้หนึ่งวิกว่าๆเก็บเสร็จแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องดูว่าข้างล่างมันถูกไม่ถูกนะครับแล้วผมก็ทำสูตรต่อไปเลยข้างบน อ้าว ชิบหายครับ อย่างนี้มาเจอใน beginner นะครับ ขอพูดขอโทษที่พูดไม่เพราะเมื่อกี้นะครับคำว่าหายชิปอะไรนะครับ ก็ใช้สูตร beginner เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เมื่อกี้ผมผมพลาดผมพลาดแล้วก็จะต้องแบบ เออเนี่ยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องถูกนะด้านบนก็ทำเลย แล้วก็สลับนะครับ Ortega ก็ใช้การสลับเนี่ยทีหลังเนี่ยครับก็เสร็จนะครับ โดยผมจะมาอธิบายก่อนแล้วกัน เฮ้ย อธิบายเยอะวะ อธิบายไม่ใช่แค่อธิบาย เอาแบบสบายสบายไม่ต้องเปิดเสียงดัง อ๋อไม่ใช่ครับ โทษครับ ก็คือ อ่ะเดี๋ยวผมมั่วกันเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายครับ ซึ่งไอ้ผมขอใช้คำว่า พี แอล แอล นะครับ พี แอล แอล ใน ในที่แบบของ Ortega เนี่ย มันจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง เคส สอง เคส สาม เคสนะครับ ผมใช้คำว่า สาม เคสดีกว่า สาม เคสครับ สามเคสเท่านั้นนะครับ ก็ จะ ดูมันเยอะครับ แต่ว่า มันก็จะประหยัดเวลาในการ ในการไม่ต้องแบบไปเจออะไรที่แบบ ต้องทำตามขั้นตอนหรืออะไรที่แบบ ตายตัวครับ อันนี้ก็จะไม่ตายตัว เจอไหนก็สับสับเก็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 บ พูดง่ายครับ ลองไปเรื่องทำกันเลยดีกว่า นะครับอ่ะบอกยี่ห้อหน่อยครับสองลูกนี้เป็นของแลนแลนนะครับ แลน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 นะครับ ผมออกเสียงถูกหรือเปล่า ก็วิธีการก็คือเราอะ สามารถที่จะประยุกต์นะครับ การเก็บขาวเนี่ย เนี่ยเป็นแถวเนี่ยก็เก็บได้เลย โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงข้างล่างว่าถูกไม่ถูกนะ แล้วก็ไปทำ ข้างบนนะครับ แค่นี้เอง ทุกคนทำได้ครับ ฝึกให้คล่องครับ มันก็ทำให้มีหนึ่งตอนตอนสองขั้นตอนนะครับตอนนี้สองขั้นตอนละสองขั้นตอนแล้วนะครับตอนนี้ Ortega ดูอีกลูกครับ อันนี้นะครับ ก็ นี่ครับผมเสร็จละ ด้านล่าง แล้วก็ทำด้านบนนะครับ ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา ทำแบบที่สอนมาดีกว่า อ่ะเนี่ย ที่สอนไปในคลิปล่าสุดนะครับ อยากลัดอย่างเงี้ย ก็ไปดูในคลิปล่าสุดนะครับ คลิปสองคูณสองที่ผมเคยสอนไป เราลองเปลี่ยนมาทำสีเหลืองมาดีกว่าที่แบบ เออทำสีเหลืองบ้าง นะครับ แค่นี้เองผมก็ทำเสร็จละ อ่ะ แค่นี้ครับ ผมก็จะกรองกองกองไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ไปยุ่งกับมัน เหมือนเดิมครับผมทำสีขาวครับ อ่ะ แล้วก็ นะครับ แค่นี้เอง เราก็ทำไวขึ้นนะครับ ฝึกฝึก finger trick นะครับ ในการหมุนเนี้ย ให้มันคล่องนะครับ กับแต่ละ เคสที่เราเจอแต่ละสูตรสมการที่เราเจอนะครับ อ่ะ เราดวงไม่ค่อยดีครับ เรามาเจออย่างนี้หมดเลย ก็คือ นะครับ ใน Ortega เนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม สาม พี โอ แอล เลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น ด้านล่างเนี่ยที่มีสีถูก หนึ่งอันและด้านบน ที่มีสีถูก สองชิ้นเนี่ยครับ คือสีถูกเนี่ยครับ หนึ่งอัน ใน Ortega เนี่ยผมเนี่ยจะ สอนทั้งบิดด้านหน้าและบิดด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะมีบางคนเนี่ยถนัดบ้างไม่ถนัดบ้างก็จะได้แบบ ไม่เป็นปัญหานะครับ อย่างตัวเนี้ยถ้าเจอมันอยู่ด้านหน้าอ่ะในกรณีที่ว่ามันเจอมันอยู่ด้านหน้าเนี่ย เราอ่ะก็ ใช้สูตรนี้ครับ ขึ้นสองครั้งครับ แล้วบนหมุนทางขวาครับ แล้วก็หลังสองครั้งครับ นะครับ แล้วบนสองครั้งครับ ขวาขึ้นสองครั้งครับ ขวาขึ้นสองครั้งนะครับ แล้วก็บน ขวาครับ และ ขึ้นสองครั้งครับ แล้วก็ ให้มันตรงนะครับ แค่นี้ครับ หมุนก็ไม่กี่โมงครับ นับมันดีกว่า ดูอีกรอบครับ ขวาขึ้น บนสองครั้งครับ เอ้ยบนเอาใหม่ครับมาครับขวาขึ้นครับบนหนึ่งครั้งครับไปทางขวานะครับ หลังสองครั้งครับ บนสองครั้งครับ ขวาขึ้นสองครั้งครับ หมุนทางขวาครับ ขึ้นมาหมุนให้ตรง นะครับเจอสี่อันเลยก็ทำมาสี่อันเนี่ยครับลองมานับ move กันนะครับก็คือการเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด move ครับ ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดเราหมุนเร็วอะนะครับ นะครับก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ฝึกให้คล่องครับแต่ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นะครับก็ นี่คือ เดี๋ยวเอาใหม่เลยดีกว่าสอนแบบเป็นเคสเป็นเคสนะครับ ที่แบบง่ายหน่อย อ่ะ ผมจะ ใช้รูบิกที่มีเนี่ยอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็คือหมุนให้ดูสี่รอบเลยนะครับสี่รอบด้วยกัน เรามาดูทีละลูกครับ ในกรณีแรกเนี่ยคือ ด้านบนเนี่ยไม่มีสีที่ถูกครับ ถ้าแบบ beginner เนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยครับ อันนี้เนี่ยทำอย่างเงี้ยครับ แต่มันนานครับผมว่า ต้องทำทั้งสองด้าน ใน Ortega เนี่ยก็คือ ผมจะใช้วิธีการคือ จับนี้นะครับ จับแบบนี้เลยนะครับเพื่อให้คล่องมือ หมุนขวาสองครับ หน้าหรือหลังสองครั้งก็ได้ครับแล้วก็ขึ้นครับสามมูฟครับ เนี่ยครับ หรือจะหมุนนี้แล้วอ่ะหมุนหมุนเมื่อกี้ครับ แล้วก็หน้าสองครับ แล้วขึ้นครับ เนี่ยครับลองฝึกดู นะครับ หรือใครอาจจะไม่ถนัดด้านหน้าแบบหมุนด้านหน้าถนัดอ่ะเราหมุนมาอย่างนี้แล้วจับไว้อย่างนี้เราหมุน นะครับสับ เราด้านหลังสองครั้งครับ เอากลับครับ นะครับ สูตรนี้คือสูตรที่ง่ายที่สุดครับ นะครับนี่ สามมูฟเท่านั้นครับต่อไปครับต่อไป ต่อไปต่อไป คือมันก็แบ่งออกเป็นสาม สามอย่างนะครับสาม สามเคสด้วยกันนะครับใน พี แอล แอล ตัวต่อไปก็คือ อธิบายว่า จะมีด้านถูกครับ ด้านถูกเนี่ยอยู่ด้านใดด้านหนึ่งจะเป็น layer บนหรือ layer ล่างชั้นบนหรือชั้นล่างนะครับก็วิธีการหมุนเนี่ย คือเอาด้านที่มันตรงกับจุดเนี่ย นะครับที่มันตรงกันเนี่ย กับสี layer บนเนี่ยขึ้นครับ นะครับด้านล่างคือจะผิดหมดเลยนะครับแต่ด้านบนจะถูกด้านหนึ่งก็คือไม่ layer บนก็ layer ล่างที่จะมีชิ้นสีสองชิ้นเนี่ยที่มันเป็นชิ้นสีเดียวกันแล้วถูกต้องนะครับ อันนี้ก็จะหมุน ครับด้านนั้นขึ้น แล้วก็เป็น หมุนไปทางนี้ครับ ทางซ้ายครับ ขวาลงครับ และบนสองครั้งครับ ซ้ายลงครับ บนขวาขึ้นครับ นะครับ หรือ ในกรณีที่มันอยู่ด้านหลังครับ แต่เราเห็นเนี้ย เราก็จะหมุนไอ้สูตรที่มันเป็น เอ่อ เดี๋ยวสักครู่ครับ สูตรที่มันเป็นตัวนี้ครับ มันคือสูตรนี้นะครับ แต่ว่าสูตร พี แอล แอล ที่ผมเคยสอนในคลิปที่แล้วเนี่ย แต่ว่ามันเนี่ย หมุนแค่หนึ่งรอบครับ จากเมื่อกี้เราต้องหมุนสองรอบนี้ถูกไหมครับ แล้วก็กลับเนี่ย เราหมุนอีกรอบหนึ่ง มันคือตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะหมุนจากด้านนี้ก็คือ อะไรครับ ขวาลงครับ บน ซ้ายครับ ซ้ายขึ้นครับ บนสองครั้งครับ ดูใหม่ครับ สองครั้งผมมาช้าๆหน่อยครับ แล้วก็ขวาขึ้นครับ บนซ้ายครับ เอ้ย บนขวาครับ แล้วก็ซ้ายลงครับ มันก็คือตัวเดียวกันนะครับ ดูด้านหน้าอีกรอบครับ ด้านหน้าคือหมุนด้านนี้ขึ้น หรือใครจะถนัดก็ หมุนด้าน ด้านนี้ก็ได้ครับ อ่า ถ้ามันอยู่ด้านเนี้ย เราก็ต้องหมุนด้านนี้ขึ้น ลองฝึกดูครับ พอมันชินมือเนี่ย มันจะอาศัยความเข้าใจของเราเนี่ย แล้วก็ทำได้นะครับ เนี่ยครับ คือสูตรเมื่อกี้ เราก็ ดูใหม่ครับ นะครับ นี่ก็คือสองเคสที่ผ่านไป ซึ่ง เคสแรกเนี่ย เดี๋ยวค่อยทวนดีกว่า ทวนเลยดีกว่านะครับ ทีละเคส แล้วก็ เสร็จทวนเคสนี้ก็มาทวนเคสที่แล้ว อะไรเงี้ยครับ คือแรกเนี่ยจะไม่มีอันถูก นะครับ ก็หมุนอย่างนี้ อันดับมาเนี่ยมันก็จะแบบ ถูก ถูกหนึ่ง หนึ่ง layer นะครับ layer หนึ่งนะครับ ก็คือถูกชิ้นส่วนสีเนี่ยมันถูก นะครับ อย่างอันนี้ก็คือถูกด้าน layer ที่เป็นสีเหลือง เราก็จะหมุน อย่างนี้ครับ ก็คือ พี แอล แอล ตัว ตัว N นั่นแหละครับ ตัว N คืออะไรไม่ต้องสนใจนะครับ ไปดู พี แอล แอล ตัว ตัวที่มันไม่มีหน้าเต็มใน คลิปที่แล้วนะครับ ส่วนในเคสสุดท้ายเนี่ย คืออะไรครับ ถูกต้องครับ เก่งมากครับ ก็คือ เคสที่มันเนี่ยมี ชิ้นสีเนี่ย ถูกต้อง นะครับ ทั้ง layer บนและ layer ล่างครับ ซึ่งชิ้นส่วนอื่นเนี่ย ไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะ เราดูกันเลยนะครับ ก็คือ มีชิ้นส่วนสีเนี่ยที่ถูก ที่ถูกนะครับ วิธีการของมันก็คือ อ่ะ เรามาเอาเทียบด้านหน้ากันดีกว่า ด้านหน้าผมก็สอนมารอบนึงนะครับ แต่เราก็จะมาทวนทวนกันนะครับ อย่างอันนี้เราก็จะ บน ไปทางขวานะครับ หลังสองครับ ขึ้นครับ สองครั้งครับ บนขวาครับ แล้วขึ้นสองครับ อีกรอบครับ อีกรอบกับด้านหลังนะครับ เจอด้านหน้าเจอด้านหน้าไม่ใช่ด้านหลังสิ ด้านหน้าขอโทษด้วยนะครับ ก็นี่ครับ ขึ้นสองครั้ง บนขวาครับ แล้วก็หลังสองครั้งครับ บนสองครั้งครับ ขึ้นสองครั้งครับ ก็เนี่ยสังเกตว่าเราจะมีชิ้นส่วนเนี่ยที่เป็นสีที่ถูกต้องเนี่ย บนและล่างนะครับ layer เนี่ย ละหนึ่งคู่สีที่มันถูกต้องแล้วนะครับ อย่างนี้สมมติเราเจอด้านหลังด้านหลังนี้ นะครับ ด้านหลังด้านหน้าดิเออด้านหลังนี่ด้านหลังถูกแล้วครับผมก็สับสนนะครับ เอาความเข้าใจของ ผู้ชมนะครับว่าอย่างไงทีนี้เราก็จะหมุนมาด้านนี้ครับ วันหมอวันหมอ เออ สองครั้งเหมือนกันครับ แล้วปัดมาทางซ้ายครับ เราได้หมุนหน้าสองครั้งครับ แล้วปัดมันกลับไปสองครั้งครับ ขวาขึ้นครับสองครั้งแล้วก็กลับครับ เอาใหม่นะครับ ดูใหม่ครับ อยู่ด้านนี้นะครับ สีที่ถูกต้องอยู่ด้านหลังทั้งคู่นะครับ จะแยกอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แยกได้ไหมผมก็ไม่รู้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ นี่ครับอย่างนี้ครับ แล้วก็ปัดมา คือขวาขึ้นสองครั้งนะครับ บนซ้าย หน้าสองครั้งครับ บนสองครั้งครับ ขวาขึ้นสองครั้งครับ บนซ้ายครับ แล้วก็เนี่ย นะครับ แล้วก็ลูกสุดท้ายครับ นะครับ นี่ตามที่ผมลอง slow motion หรือว่า กอคลิปกลับดูนะครับ อ่ะ มาทวนกันนะครับว่าวิธีการของ Ortega เนี่ยมันแตกต่าง กับใน ปกติยังไงนะครับ อ่ะ เราจะ มาดูความแตกต่างกันนะครับ ก็คือใน beginner เนี่ย เราจะต้อง ทำ อย่างเงี้ยให้มัน ถูกต้องนะครับในสีแรก ต้องทำมันถูกต้องแต่ ใน Ortega ของเราเนี่ยไม่จำเป็นครับเนี่ยครับผมทำเร็วมาก มั้ง มั้งนะผมก็คิดว่ามันเร็วอะผมไม่รู้อะ คำว่าเร็วของแต่ละคนมันขนาดไหนนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องสีขาวเนี่ยถูก ถูกบ้างผิด หรือเอาจริงๆอาจจะผิดหมดเลยก็ได้มันก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนข้างบนนะครับผมก็เคยสอน เอ่อ โอ แอล แอล นะครับเจ็ดสูตรใน คลิปที่แล้วเราก็ลองไปดูนะครับก็อย่างตัวเนี้ยใน อันนี้มันจะเป็นเต็มเลยนะครับ เอ้า รู้ได้ไง อ่า จริงๆผมจำ ซี แอล แอล บางตัวได้นะครับ ซี แอล แอล ก็เดี๋ยวจะมาอัพที่หลังนะครับ แต่ว่าจะไว้ก่อน เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของ Megaminx นะครับ แบบ Advanced นะครับ มาแทรกเนื่องจากผมจะได้รูบิกแล้วนะครับ เจ้าอะไร X-Men Galaxy อะไรเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่รู้ชื่อจริงๆมันนะครับ แต่ผมก็อาจจะได้มาละ เขาบอกว่ามันโคตรดีเลย โปรโมทหน่อย เฮ้ยโหโปรโมทยี่ห้อมาแล้วไม่เป็นไรครับ ทุกคนก็ลองไปหาซื้อดูครับ ในไทยก็ลูกละหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แต่ผมก็ได้มาในราคาไม่บอกครับ ไม่บอกนะครับ ในส่วนของ Ortega ครับ กลับมาที่เดิมนะครับ ส่วนของ Ortega เนี่ย เราก็จะไม่จำเป็นต้องด้านล่าง หรือด้าน ด้าน ไม่จำเป็นต้องถูกครับ กับสีแรก ซึ่งมันจะมีความที่แบบดีกว่า ดีกว่าใน beginner นะ ผมว่า หรืออาจจะบางกรณีอาจจะ beginner เร็วกว่าหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ว่าอันเนี้ยมัน มันดีกว่าตรงที่ไม่จำเป็นต้องมาเรียงสีมาไอ้นั่นนะครับ เห็นก็จับใส่อะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมก็เคยสอนแล้วนะ ผมก็ทำเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ก็มาดูนะ อ่ะ อันนี้มันก็หนึ่ง หนึ่งด้านนะครับ เราต้องใช้สูตรนี้ครับ อ่ะ ดูด้านหน้าผมก็ใช้สูตรนี้ แค่นี้ครับ ก็ สองคูณสองเนี่ย มันเป็นรูบิกที่ชิ้นสีมันน้อยครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชิ้นสีนะครับ ยี่สิบสี่ ชิ้นสี เพราะฉะนั้นเนี่ย การเล่นเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สีขาวเป็นหลักอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ อาจจะใช้สีส้มสีอะไรเงี้ย ทำในแต่ละ แต่ละครั้งที่คิดว่ามันง่ายที่สุด ซึ่งมันก็ทำให้ ผมว่ามันลดระยะเวลาได้อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าทุกคนควรจะเล่นไปเหอะสีไหนก็ได้ครับ แรกๆการฝึกฝนมันก็ช้าครับ แต่อย่าเพิ่งไปรู้สึกไม่ดีกับมันอะลองตั้งใจกับมันอีกหน่อยครับ ลองหาเป้าหมาย ลองเล่นไปถามตัวเองเล่นไปทำไม ผมก็เล่นถามนะ ผมก็ตอบตัวเองว่าเล่นไปวันๆนะครับ เล่นไปวันๆ ซึ่งไม่มีเหตุผลที่ <laughs> อะไรมากมาย เล่นวันๆจริงๆ ก็ชอบเล่นครับ มันคลายเครียด บางคนดูอาจจะเครียด แต่ก็ลองเล่นครับ สองคูณสอง นี่ก็ถือเป็นรูบิกที่โอเคครับ กับการที่จะใช้ในการคลายเครียดนะครับ เพราะว่าใช้เวลาในการเล่นน้อยครับ แล้วก็ไม่กดดันอะไรมากครับ เล่นไปเรื่อยๆ ลองฝึกกันดูครับ เรื่องของนิ้วมีผลนะครับ เรื่องของนิ้วมีผลมากๆกับความเร็ว เพราะสองคูณสองเนี่ยเฉียดกันไปเฉียดมาเพียงเสี้ยววินะครับ แล้วก็ต่อไปจะลืมมีคลิปนะครับ ซี แอล แอล แน่นอนครับ แน่นอน น่าจะแน่นอนนะครับ ครบทุกกรณีว่าจะเป็น Sun Case Anti Sun Case อะไร P Case อะไรผมก็ไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะ ผมเคยจำยอมรับ เมื่อหลายวันก่อนผมจำไว้ละ ก็ ขอให้สนุกกับการเล่นรูบิคครับ สองคูณสอง งั้นก็ฝากคลิปแล้วก็มีเพื่อนก็ช่วยแชร์เพื่อนที่อยากเล่นหรืออะไรเงี้ยครับ อยากเห็น เมืองไทยกลับมา กลับมานิยมรูบิกอะครับ อีกครั้งแล้วก็ อยากเห็นการแข่งขันใหญ่ๆหรือ อะไรกลับมาครับ อยากเห็น อยากเห็นมันอีกครั้งครับ เนี่ยครับ อยากระบายเหมือนกัน อยากเห็นให้ทุกอย่างมันกลับมากับรูบิกนะครับ สู้ได้ไม่ได้แต่อยากให้มันเกิดสังคม แล้วก็ เกิดการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้อะไรเงี้ยครับ ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว ก็ ผมก็ต้องไปนอนแล้วครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ เล่นมันอย่างอดทนนะครับ ไม่ขว้างมันทิ้งแล้วกันนะครับ โอเคครับ ผมพร่ำเพ้อมานานแล้วครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ